สวัสดีค่ะทุกคน เห็นคลิป เอ้ย เห็นปกคลิปแล้วใช่ไหมว่าวันนี้พี่สาวจะมาทำอะไร จ้า วันนี้พี่สาวก็จะมารีวิวบวก spoil คือเรียกว่ารีวิวเลยดีกว่า เพราะว่ามันจบไปแล้วนะคะ มันแน่นอนนะคะ ระดับดิฉัน <laughs> ไม่มีทางที่จะดูซีรีส์ที่มัน on air อยู่นะตอนนี้ เพราะว่าแบบด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างจำนวนตอนมันยังน้อยอยู่ มันจะขาดตอนใด ๆ อะไรอย่างเงี้ย กูก็เลยไป เจอซีรีส์เรื่องนึง จริง ๆ อ่ะ ไม่ได้เป็นคนเจอเองด้วย แบบว่า เราเป็นเอลี่ใช่ไหมคะ EXO-L เราดูคอนเทนต์ของคยองซูอยู่ที่ไปออกรายการที่ว่าไปทำไร่ไถนา <laughs> แล้วทีนี้น้องที่ออฟฟิศก็นั่งข้างๆน้องก็เลยบอกว่า เอ้าพี่ดูอันนี้อยู่เหรอ เนี่ยพี่อูบินน่ะ พี่ได้ดูซีรีส์เขาไหมซีรีส์ที่แบบ comeback ล่าสุดของเขาก็เลยเรื่องอะไรวะ ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยป้ายยามามึง ก็คือเรื่องนี้ค่ะ Black Knight นั่นเอง พ่อหนุ่มอัศวินดำ <laughs> แปลออกมาชื่อไทยค่อนข้างเหมือนชื่อค่ายมวยนะคะ เหมือนชื่อรายการมวยสมัยก่อน กูจำได้มันมีรายการชื่ออัศวินดำนะ <laughs> เรื่องราวนะคะ มันจะเป็น ซีรีส์แนว แอคชั่นไซไฟประมาณนี้แอคชั่นไซไฟนะ เพราะว่าแบบ มันจะเป็นการกล่าวถึง เดี๋ยวขอดูสคริปต์แป๊บหนึ่งนะทุกคนเนี่ยกูจริงจังนะ กูถึงขั้นมีสคริปต์นะ คือมันเป็นเรื่องของการกล่าวถึงโลกนะคะ The World เนี่ย ในปี 2071 ทุกคนฟังไม่ผิด 71 จ้า ซึ่งโลกในปี 2071 นะคะ เขาเกิด ภาวะ สภาวะที่แบบว่าดาวหางมาพุ่งชนโลกเว้ยแหมไม่มีนะดาวหางฮันนงฮันแน่ฮันเล่อะไรเนี่ยไม่มีนะทุกคน มันพุ่งชนโลกของเราจนทำให้ชั้นบรรยากาศมันได้รับความเสียหายอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายนะคะ ประเทศคาบสมุทรเกาหลีนี้นะคะ ได้กลายเป็นทะเลทรายมึงแล้วแบบทำให้อากาศตรงนั้นนะมันเป็นแบบมลพิษ มันมีแต่มลภาวะมันอะไรเงี้ยอากาศเป็นพิษนะพูดง่ายๆ แล้วการอยู่รอดคืออะไร การอยู่รอดก็คือทุกคนต้องใช้หน้ากากก๊าซเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูมันเป็นแบบหน้ากากก๊าซแบบที่เราเคยเห็นนั่นแหละแต่แบบมันก็จะล้ำๆกว่าหน่อยเนาะแบบมันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแบบ ระบายอากาศให้มันช่วยหายใจได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งอีคาบสมุทรหรืออีโลกในปี 2071 นั้นน่ะ มันมีแค่ 1% มึงที่มนุษย์อ่ะมีชีวิตรอดอยู่กรรมการอึ้ง มันเลยทำให้เกิดการแบ่งชนชั้นขึ้น แบ่งชนชั้นในที่นี้ ก็คือแบ่ง แบ่งตามฐานันดรละอะว่าวกับว่าว ก็คือเขาจะใช้ QR code ทุกคนฝังไว้ที่หลังมือตรงนี้นะ มันจะมีอยู่ 3 เขตแดนนะคะ ที่แบ่งกัน ตามเลเวลเนาะก็จะมีเขตที่ชื่อว่าเขตทั่วไป เขตพิเศษ แล้วก็เขตศูนย์กลาง อีเขตทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นแบบประชาชนที่แบบ พูดง่ายๆก็คือมีอันจะกินนะคะ กับเขตพิเศษนี่จะเป็นเขตที่ เป็นเขต ที่แบบ มีแต่พวก elite อยู่ประมาณนี้มีแต่พวกแบบ elite อะพูดง่ายๆ แล้วก็อีตัวเขตศูนย์กลางเนี่ยก็จะเป็นเขตของ บริษัทยักษ์ใหญ่นายทุนหน้าเนื้อใจเสือสุดๆนะคะ ก็จะเป็นคนที่คอย control อยู่ตรงไอเขตศูนย์กลางอีกทีหนึ่งมึงว่าพล็อตเรื่องคุ้นๆไหม ซึ่งคนที่ไม่ได้ถูกรับเลือกให้เป็นหนึ่งในสามเขตเนี้ยก็จะกลายเป็นแบบ feel แบบเร่ร่อนนะมึงคือใช้ชีวิตแบบตามมีตามเกิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาจะเรียกตรงนี้ว่าคนในชนชั้นนี้ว่าผู้ลี้ภัยนะคะ ผู้ลี้ภัยคืออะไร ผู้ลี้ภัยก็ feel แบบผู้ลี้ภัยสงครามเลยมึง ก็คือจะไม่มีสักอย่างนะคะ ไม่มีแม้แต่ที่อยู่อาศัยที่แบบเรียกว่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาศัยอยู่ตามแบบ ถ้าพูดได้เห็นภาพคือสลัมประมาณนี้แล้วก็ จะไม่มีไอตัวออกซิเจนในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่ก็คือเหมือนแบบ ก็ออกไปไหนไม่ได้อะมึง แล้วก็แบบต้องอยู่แบบมัธยัสถ์พอสมควร เพราะว่าเราไม่มีออกซิเจนไว้ใช้เนาะ เอาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มี feeling ขอทานเลยอะกูเว้าก็เว้าเถอะ นะคะ อยู่แบบตามมีตามเกิดไม่ได้รับการเยียวยาจาก ใคร สุดท้ายเพื่อความอยู่รอดนะ อัน ตัวผู้ลี้ภัยเนี่ย ก็จะต้องผันตัวไปเป็นนักล่านะคะ เขาเรียกว่านักล่า เขาใช้คำว่านักล่า ก็คือ feeling โจรนะมึงแบบเที่ยวออกปล้นสะดมใดๆ แบบจะปล้นก็ ออกซิเจนนะคะ แล้วก็พวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อการอยู่รอดนะเนาะ คือเบื้องต้นของโลกในปี 2071 เนี่ยเนื้อเรื่องเบื้องต้นจะประมาณนี้นะคะมันคือการเกิดภัยพิบัติอะไรประมาณนี้ ทีนี้ก็จะมาเปิดตัวพี่พระเอกของเรื่องนะจ๊ะ ก็คือ คิมอูบินนั่นเอง เย้ พี่อูบินนะคะ comeback แบบ หลังจากที่หายไปนานเนาะด้วยแบบเขา ปัญหาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนน่าจะใครที่เป็นแฟนคลับของพี่เขาน่าจะรู้ดีนะจ๊ะ ซึ่งพี่แกเนี่ยจะรับบทเป็นคนส่งของไม่ใช่ <laughs> แฟลตไม่ใช่เคอรี่ไม่ใช่ J&T นะจ๊ะหญิงก็คือจะเป็นแบบว่า คนส่งของที่เป็นของในยุคนั้นก็คือออกซิเจนเว้ยคนส่งออกซิเจน แล้วแบบก็พวกของใช้ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยให้กับพวก คนใน3เขตนั้นนั่นแหละ แต่แบบไอ้ที่เราเห็นในภาพในซีรีส์อ่ะพี่แกจะส่งให้เฉพาะคนในเขตทั่วไปก็คือแบบประชาชนที่มีอันจะกินอะไรอย่างเงี้ย มันจะตั้งเป็นแบบเหมือนแคมป์คนงานเลยมึงแต่แบบว่าอยู่ออกไปไหนไม่ได้จะมีคนส่งของเนี่ยมาเคาะก๊อกก๊อกถึงหน้าบ้านเลยเพื่อรับของไปแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แค่ในบ้านนะคะ แล้วทีนี้พี่แกเป็นคนส่งของใช่ปะเป็นคนส่งของที่แบบเป็น number one อะเป็นแบบ เขา ไอตัวคนส่งของอะเขาจะไม่มีชื่อซึ่ง หรือกูพลาดหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่แบบกูดูจนจบแล้วกูก็ไม่เห็นเขาเรียกชื่อกันนะคะ เขาจะใช้ จะเรียกว่าอะไรดีวะ stage name อะมึง <laughs> จะพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆเขาจะมีแบบ ชื่อโค้ดลับก็คือ 5-8 นะคะพี่ 5-8 ก็เรียกชื่อเนี้ยตั้งแต่ EP 1 จน EP 6 <laughs> เขานะคะ เป็นรหัสเป็นรหัสในการแทนชื่อมากกว่าซึ่งงานเนี้ยมันดูเหมือนง่ายนะมึงแต่มันไม่เลยมันต้องใช้ทักษะทุกอย่างนะคะตั้งแต่การขับขี่การป้องกันตัวใดๆคือเป้าหมายก็คือเราต้องเอาออกซิเจนไปส่งให้ประชาชนใช่ปะแล้วก็ต้องไปส่งให้ตรงตามเวลาด้วยอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบ แน่นอนที่กูกล่าวไปเมื่อกี้นะคะว่ามันก็จะมีแบบแก๊งที่เป็นนักล่าเนี่ยจะตามคอยตามแบบปล้นขบวนขนส่งอันนี้อยู่อะไรเงี้ยก็ต้องแบบมีการ fighting กันบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ มันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นทางเลือกเดียวของ ผู้ลี้ภัยอะมึงที่อยากจะเข้ามาทำงานเป็นคนส่งของเพราะคนส่งของอะ ไม่จำกัดชนชั้นวรรณะขอแค่แบบยูมีทักษะในการแบบเนี่ยที่บอกไปอะปกป้องของแล้วก็ปกป้องตัวเองได้อะไรประมาณเนี้ย คนที่เป็นผู้ลี้ภัยมันก็เลยอยากที่จะเข้ามาเป็นคนส่งของเพราะว่านั่นแหละมันก็เพื่อความอยู่รอดของตัวเองอะจากที่ไม่มีบ้านอยู่ก็จะมีบ้านกลายไปเป็นแบบคนในเขตทั่วไปทันทีเลยประมาณนี้ ทีนี้มาว่าด้วยเรื่องของ คนที่อยู่รอดของคนในเขตเอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรวะ การอยู่รอดของคนในเขตนะคะคือทุกคนมันก็จะมี QR code ที่กูบอกเนาะ เอาสักไว้เลยตรงหลังมือทีนี้เวลาจะทำการสั่งซื้อของสั่งซื้อออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำการสั่งผ่านนี่จ้ะ ใช้แว่น VR อะไรอย่างเงี้ยมึงมันไฮเทคมากกูชอบมากคือมันล้ำสัตว์มึงแบบเขาทำออกมาดีมากอะภาพที่เราเห็นที่เขาถ่ายทอดออกมามันแบบโอ้มันคือแบบโลก ยูโทเปียอะไรอย่างเงี้ยแบบโลกในอนาคตอะไรแบบนั้นเลยอะแบบดีดีมากคือนะคะถ้า บ้านเราเนี่ย ทุกบ้านอ่ะมันจะมีจอแสดงผลเว้ยจอแสดงผล คุณภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยจำนวนออกซิเจนที่ยังหมุนเวียนอยู่ภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเหลือน้อยกว่า 30% เป็นต้นไปอ่ะต้องเตรียมสต็อกของไว้ละ มันเลิศนะพอสั่งผ่าน VR อะไรเสร็จปุ๊บคนส่งของก็จะมาก๊อกก๊อกหน้าบ้านเลยจ้ะแบบก็จะก่อนเข้ามาก็จะมีฟู่พ่นฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย feel เหมือนสมัยโควิดระบาดตอนแรกๆเลยมึงแบบนั้นเลยนี้ก็มาถึงพี่ นางเอกเรียกนางเอกแล้วกันแต่แบบเขาก็ไม่ได้ มี love line อะไรขนาดนั้นแต่เขาแบบนักแสดงนำฝ่ายหญิงนะจ๊ะนี่ก็คือพี่เขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้พันเลยมึงแบบ ทำงานอยู่สำนักงานหน่วยข่าวกรองนะคะ แบบก็ยศไม่ใช่เล่นๆนะกูบอกเลยเรื่องนี้แบบก็ดีที่เขาแบบตีแผ่สังคมแบบในยุคนั้นผู้หญิงก็เป็นใหญ่ได้อะไรแบบเนี้ยแต่ถึงเขาจะทำงานแบบหน่วยข่าวกรองทำงานเป็นข้าราชการเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยโดยตรงแต่ว่าเขาก็ยังมีจิตใจที่แบบ ไม่ได้ต้องการแบ่งชนชั้นวรรณะอะไรอย่างเงี้ยมึงเขาก็เลยแหกกฎนะคะก็คือแบบ ยึดอุดมการณ์ตัวเองในไม่ใช่อุดมการณ์สิเขาเรียกว่าอะไรวะความรู้สึกส่วนตัวที่แบบว่าอยากช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแอบเลี้ยงเด็กลี้ภัยคนหนึ่งนะคะซึ่งน้องคนนี้พี่แกไปช่วยมาในครั้งอดีตเนาะแบบ ตอนที่ยังไม่ได้เป็นผู้พันอะตอนเหมือนมาเป็นทหารที่อยู่ลาดตระเวนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไปแบบมึงสมัยนั้นคือแบบเจอผู้ลี้ภัยคือยิงทิ้งยิงทิ้งแบบโอ้ยิงสนุกสนานมากเรื่องนี้แบบ พี่แกก็ไม่ต้องการที่จะฆ่าแล้วแบบอย่างที่บอกน้องยังเล็กมากยังเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนางก็ช่วยนะคะเอามาชุบเลี้ยงแอบเลี้ยงไว้ในไอ้บ้านที่กูบอกอะไรไอ้ที่เหมือนแคมป์คนงานนั่นน่ะ ประมาณนี้ซึ่งพี่แกใช้ชีวิตอยู่กับน้องสาวนะคะ2คนในบ้านหลังนั้นแล้วก็บวกกับน้องผู้ลี้ภัยผู้ชายคนเนี้ยคนนึงก็เลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกก็เลี้ยงตั้งแต่เด็กจนโตเลยประมาณนี้สุดท้ายวันหนึ่งเสือกมีคนบุกเข้าไปเว้ยแอปว่าเป็น คนส่งของคือน้องสาวอ่ะเป็นคนรับของเพราะน้องเป็นคนสั่งใช่ป่ะรอบแรกเปิดมาพี่พระเอกขนส่งเรียบร้อยละ จู่ๆก็กดกิ่งแล้วก็แบบจากคนส่งของคือไอ้การที่คนเรามันจะเปิดประตูให้คนแปลกหน้าได้หนึ่งคือมันเป็นคนคุ้นเคยสองคนในครอบครัวอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนี้แบบคนส่งของมันคือคนคุ้นเคยไงน้องก็ไม่ได้ระแวดระวัง น้องก็เลยเปิดนะคะแล้วมันก็เลยกลายเป็นคนที่บุกเข้ามาทำร้ายเกิดการปะทะกันนู่นนี่นั่นสุดท้ายน้องขิด คือแบบฉากนั้นคือ ยังไงก็ขิดที่กูดูนะนี่ที่พูดมาทั้งหมดคืออยู่ใน EP 1นะคะมันเร็วมากอย่างที่บอก แบบน้องสองคนน่ะทั้งน้องผู้ลี้ภัยแล้วก็น้องสาวนางเอกอะยังไงก็ขิดแต่ พอ EP 2 เปิดมาเอ้าสรุปน้องผู้ลี้ภัยรอดมึงงงมากคือโดนโป้งแบบ หลังเลยอะเนี่ยฝังหัวเลยอะแต่รอด ก็คือแบบพี่พระเอกเราอะ พี่พระเอกคือ 5-8 ถูกปะแต่ไอ ที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ในแอเรีย 5-7 คือนางก็อยู่ใกล้กันอะมันก็เลยเห็นว่ามันเกิดการได้ยินเสียงปืนยิงกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนางก็แจ้งความนู่นนี่นั่นพอไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บ ก็เลยได้เห็นสภาพโจรนะคะแล้วก็สภาพน้องผู้ลี้ภัยเนี่ยที่ว่ายังไม่ตายพี่แกก็เลยช่วยแต่ก็นั่นแหละแบบด้วยความที่เขาเป็นคนไปเห็น ศพเห็นเหตุการณ์อะไรเป็นคนแรกเนาะถึงจะเป็นคนแจ้งความก็เถอะมันก็ไม่พ้นที่แบบพี่นางเอกจะสงสัยนะตอนแรกนะว่าแบบพี่พระเอกเป็นคนทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ก็จะเข้าสู่การตามหาละว่าใครเป็นคนมาทำน้องสาวพี่แกคนทำครอบครัวแกอะไรอย่างเงี้ยมาไวมากมึงมันอย่างที่บอกมันมี6ตอนมึงมันเลยแบบปูดำเนินเรื่องแบบปึ้ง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 แบบแต่ละ EP แบบ มันเร็วมากทีนี้ก็จะมาพูดถึงในส่วนของตัวโกงนะจ๊ะ ตัวโกงในเรื่องนี้นะคะ ก็คือ แน่นอนว่ามันจะไม่เกินกันนี้หรอกนายทุนนักการเมืองเนี่ยมันจะวนลูปกันอยู่อย่างเงี้ยใน part ซีรีส์เกาหลีนะซึ่งเรื่องนี้ก็คืออีกหนึ่งนะคะก็จะเป็นนายทุนบวกนักการเมือง ก็คือนายทุนในเรื่องนี้เขาจะอยู่ในนามที่ชื่อว่าชอนมยองกรุ๊ปนะคะ ชอนมยองกรุ๊ปเนี่ย จะเป็นเจ้าของบริษัทที่ทำ ออกซิเจนผลิตออกซิเจนแล้วก็ผลิต เครื่องมือที่ชื่อว่า Air Core นะคะคือถ้าเป็นภาษาคนไทยมันก็คือ Air Condition นั่นแหละแบบแต่อันนี้มันในยุคนั้นเนาะมันก็จะไม่ได้เป็นแบบแอร์เครื่องอย่างนี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแอร์ใหญ่ๆเป็นเตรียมเอาไว้แบบสร้างพื้นที่ใหม่เพื่อที่จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ ไอชอนมยองกรุ๊ปเนี่ยก็กระหายอำนาจแล้วมึงก็อยากแบบยึดครองประเทศเมืองเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ นั่นแหละมันก็เลยเกิดการฮั้วกันกับนักการเมือง มึงว่าคุ้นๆไหมพล็อตมึงว่าคุ้นๆไหมแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปถ้าเป็นเรื่องอื่นก็คงแบบโอ้มันคือตัวโกงคู่กันแน่นอนอ๋อไม่จ้าเรื่องนี้คนที่เหี้ยที่สุดคืออีตัวนี้ อีตัวนี้อีตัวลูกเนี่ยอีตัวลูกของท่านประธานมยองชอน ท่านประธานชอนมยองกรุ๊ปโอ้ย คือแบบพ่อลูกไม่กินเส้นกันคือพ่ออ่ะ ตอนแรกกูก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นคนดีไหมแบบก็เหมือนก็พ่อลูกก็คิดว่าจะเชื้อไม่ทิ้งแถวอะไรประมาณนี้เนาะสุดท้ายเขาไม่ลงรอยกันเหมือนแบบพ่อก็ไม่ชอบตรรกะไม่ชอบ mindset ลูกอะไรแบบนี้มันก็เลยแบบมีปะทะกันตลอดปะทะอารมณ์กันตลอดเวลาแบบคุยเรื่องงานเรื่องบริษัทอะไรเงี้ยซึ่งอีลูกนี่แม่งก็ ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรนะคะแต่เราจะรู้มาว่ามันป่วยนะคะเป็นโรคอะไรไม่ทราบสาเหตุแต่ว่าต้องได้รับการรับเลือดตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ย feel เหมือนแบบ แล้วมันไม่บอกพ่อด้วยนะเหี้ยตรงนี้แหละพ่อมันก็มีอำนาจขนาดนั้นพ่อเป็นคนคิดค้นนู่นนี่นั่นพ่อมันอาจจะช่วยได้ก็ได้ถ้ามันบอกเขาตั้งแต่แรกแต่มันไม่บอกมันสู้ไปลักพาตัวเด็กลี้ภัยมามึงเด็กที่เป็นผู้ลี้ภัยอ่ะเพื่อมาทำการ ทดลองก็คือเหมือนหาสเต็มเซลล์สักอย่างหนึ่งที่มันสามารถเข้ากับเซลล์ตัวเองได้อะไรประมาณนี้เหี้ยมาก ทีนี้ก็ตัดภาพมาที่พี่พระเอกอีกทีหนึ่งนะคะแบบ จากที่กูสงสัยไปว่าเอ้าน้องโดนเป่าหัวขนาดนั้นทำไมน้องรอดนี่พี่พระเอกกูมาทันทีเลยเคลียร์ก็คือนะคะพี่เป็นคนช่วยน้องผู้ลี้ภัยคนนั้นไว้แล้วพี่เขาก็เลยได้รู้เลยว่าที่น้องไม่ตายเนี่ยเพราะว่าน้องเป็นมนุษย์กลายพันธุ์มึงกรรมการอึ้งแบบพอให้หมอที่รู้จักกันมาทำการผ่าตัดเอากระสุนออกอะไรมากระสุนแม่งบิ่นเลยอะแบบ ยิงแล้วมันกระเด็นออกอะมันไม่ได้ฝังเข้าไปในหัวเว้ย เพราะอะไรเพราะว่ากระดูกของน้องผู้ลี้ภัยคนนั้นอะมันเป็นเหล็กมึงเพราะอะไรเพราะว่า น้องอะพ่อแม่น้องทำงานอยู่โรงงานอยู่เหมืองอะกูจำชื่อเหมืองไม่ได้ละแต่ว่ามันเป็นเหมืองที่แบบ อยู่กับสารเคมีอยู่กับสารกัมมันตรังสีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะโดนเอฟเฟกต์ตรงนี้ไปน้องเลยแบบกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์นะมึงแบบกูล้ำสัตว์แบบอึ้งทีนี้ก็จะมาเปิดอีกหนึ่งตัวละครลับนะคะซึ่งก็ลับแบบแป๊บๆด้วยเพราะว่ามาแป๊บเดียวแล้วก็ตุยก็คือพี่คนส่งของเบอร์ 5-7 นะคะอีพี่คนนี้เป็นคนทำงานให้อีชอนมยองกรุ๊ปเลยเป็นแบบในเรื่องเขาจะใช้ keyword ว่าเป็นกุญแจ กุญแจทำหน้าที่อะไรกุญแจทำหน้าที่ เป็นคนเปิดทาง ให้คนของอีชอนมยองกรุ๊ปเนี่ยเข้าไปลักพาตัวเด็กผู้ลี้ภัยหรือใครก็ได้ที่มันอยากจะเอาไปทดลองอ่ะขอแค่ให้เป็นในช่วงวัยรุ่นอยู่ยังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วจู่ๆพี่แกก็คิดได้รู้สึกผิดก็คือไม่อยากทำแล้วมึงแล้วกูก็เลยได้รู้ว่าอีลูกชายท่านประธานชอนมยองกรุ๊ปอีเหี้ยฉลาดมากแบบใครที่มาเป็นคนของมันอ่ะมันจะฝังชิปอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ชิปตอนแรกกูคิดว่าชิปแต่มันเป็นระเบิดมึงฝังไว้หลังคอฝังไว้ตรงท้ายทอยอ่ะแล้ว ถ้ารู้ว่ามีการ ทรยศเกิดขึ้นมีการแบบ ไม่ไอคนนั้นไม่สามารถไปต่อได้แล้วมันก็จะง่ายแค่ปลายนิ้วเลยมึงแค่มึงจิ้มไปที่หน้าจอที่อยู่บนโต๊ะทำงานมันโต๊ะทำงานมันเป็นแบบ ไฮเทคเลยอ่ะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องอะคอมพิวเตอร์แม่งเป็นจอบนโต๊ะทำงานอะก็คือแบบจิ้มจึ๊กเดียวแบบขิดน็อกเลยทันที ด้วยความที่แบบมันเป็นโลกแห่งปี 2071 นะมึงจะมาแบบโป้งถูกยิงตายแบบนี้เฉยๆไม่ได้ มันต้องตายแบบโอ้โหล้ำสมัยชิบหายกูชอบมาก ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วพระเอกแบบทำไมถึง ดูแบบมีความแค้นอะไรกับอีชอนมยองกรุ๊ปนี่เหลือเกิน แน่นอนค่ะ ว้าวซ่าอีกแล้ว พี่พระเอกที่เป็นคนส่งของของเรา อดีตเขาคือเขาเป็นผู้ลี้ภัยมาก่อนเว้ย เกือบขิดเหมือนกันแต่รอดมาได้ด้วยแบบทักษะการเอาตัวรอดของเขาอะแบบกูก็อึ้งอยู่ ไอตอนแรกเปิดมาก็คือเขาเป็นคนส่งของแล้ว เราก็คิดว่าเขาเป็นคนของอีชอนมยองกรุ๊ปตั้งแต่แรก โอโนจ้ะนางเป็นผู้ลี้ภัยมาก่อนก็เลยแบบ ต้องการที่จะโค่นไอ้บริษัทเชียเนี่ย เพราะว่าแบบ มันฆ่าคนเป็นพันๆคนกองเป็นภูเขาอะมึงแบบ แค่เพราะว่าไม่ต้องการให้โลกที่มันสร้างขึ้นเนี่ย มีผู้ลี้ภัยอยู่ เหี้ยมากแบบคนเราอะในปีของพี่พระเอกนี่คือแบบตามไปเก็บถึงแคมป์ที่อยู่เลยนะ แต่ในปีปัจจุบัน2071 ในนั้นอะมันเหี้ยตรงที่มันจัดการแข่งขันคนส่งของขึ้นมาเว้ย ก็คือแบบที่กูบอกอะอีหมายเลข5-7อะมันตุยเนาะ ก็เลยต้องมีคนมาแทนเบอร์5-7ก็เลยทำการแข่งขันคนส่งของมา น้องผู้ลี้ภัยก็แบบ อยากเข้าไปทำงานตรงนี้ เพราะว่ามีเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ ที่แบบเขาได้สัญญากับน้องสาวนางเอกไว้ว่าอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราแบบก็อยากทำให้ได้ เพราะว่ารู้สึกผิดด้วยที่ตัวเองไม่สามารถช่วยเขาได้ เขาตายต่อหน้าต่อตาเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยไปลงแข่งเว้ย แล้วแบบว่าความเหี้ยคือตอนแรกไม่มีใครรู้แม้แต่พี่พระเอกก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น คือมันจัดการไลฟ์สดเว้ย ถ่ายทอดสด การแข่งขันเนี่ยให้คนได้ออกมาอยู่เป็นกระจุกกระจุก มาลุมดูจอทีวีที่มันเอาไปตั้งไว้อะ คนที่กูบอกนี่หมายถึงผู้ลี้ภัยนั่นแหละ แล้วพอการแข่งขันมันสิ้นสุดลงอะแม่งก็กดปึ้ง ระเบิดหมดมึงแต่ละจุดที่แบบ ผู้ลี้ภัยไปรวมตัวกันดูการแข่งขันเนี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้มองเขาเป็นมนุษย์เลยอะมันมองเขาเป็นสิ่งไร้ค่าอะไรแบบเนี้ยที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกที่มันกำลังจะสร้างใหม่เนี้ยอะไรแบบเนี้ยแบบ โอ้โหมัน กูดูไปกูสาปไปเลยแบบคนเรามึงมันฆ่าคนได้แบบยิ่งกว่าผักกว่าปลาแม่ง ล่อเข้ามาแล้วมึงกดระเบิดตู้มเดียวอย่างเงี้ยตายหมดนี่ว่าเหี้ยแล้วนะ มา dialogue build มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเข้า EP สุดท้าย EP ที่ 6 มันก็เลยเกิดการเฉลยขึ้นนะคะว่า พี่พระเอกเราไปทำการทดลองมาว่าไอ้รถที่มันเป็นรถ มันคล้ายๆรถดับเพลิงอะเนาะบ้านเราอะแต่แบบมันเป็นรถที่ใช้ในการฟอกอากาศจะเหมือนแบบพ่นสารพ่นออกซิเจนให้อากาศมันไม่เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยสรุปอีรถคันนั้นมันคือรถปล่อยสารพิษอีเหี้ยก็คือเรื่องของเรื่องอีชอนมยองกุ๊ปอะมันต้องการแบบ เป็นพระเจ้าของทุกคนในโลกนั้นน่ะแบบทุกคนต้องมาบูชากูอะไรอย่างเงี้ยอีเวนแม่งเป็นคนทำให้อากาศเป็นพิษนี่เองนะคะประชา feel แบบกูต้องตัดแขนตัดขาคนที่ จะมาโค่นกูให้ได้แล้วเขาต้องมาง้อออกซิเจนบริษัทกูอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ยมึงแบบเหี้ยสัตว์แบบ คือกูกราบพี่พระเอกนะที่เขาแบบฉลาดขนาดนั้นนะไม่งั้นแบบทุกคนในโลกนั้นก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยอยู่แบบปิดหูปิดตาไม่สามารถออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะมีแค่อีตัวลูกนะคะอีตัวลูกชายเขาเนี่ยที่เป็นคนทำเรื่องเร็วๆแบบเนี้ยอีตัวพ่อมันไม่ได้รู้เรื่องพ่อมันแค่เป็น เหมือนเขาเป็นนักวิจัยอะไรมาก่อนน่ะแล้วเขาแค่อยากประสบความสำเร็จเขาอยากยืนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆเขาต้องการช่วยชีวิตคนแต่เขาไม่ได้ต้องการฆ่าคนแต่อีตัวลูกอ่ะอีเหี้ยแม่งยิ่งพูดยิ่งคุ้นไหมมึงว่าพล็อตอ่ะแบบ อยากยืนหนึ่งจนต้องเข้าไปแทรกแซงการเมืองแทรกแซงทุกวงการไม่ว่าจะทหารหรือว่านักการเมืองอะไรอย่างเงี้ย มึงว่ามันคุ้นไหมนายทุนอันเนี้ย จุดมุ่งหมายของพี่พระเอกก็คือต้องการโค่นอีชอนมยองกุ๊ปส่วนอีชอนมยองกุ๊ปนี่ก็จะต้องการกำจัดผู้ลี้ภัยนะคะซึ่งกูก็ไม่ค่อยเข้าใจ mindset นั้นเหมือนกันผู้ลี้ภัยเขาไม่ได้เป็นพาหะนำโรคอะมึงนึกออกไหม เขาก็แค่แบบ เป็นคนจนน่ะอ่ะกูพูดตรงๆมึงถึงขั้นต้องกำจัดเลยเหรอ <laughs> กูไม่เข้าใจแต่บทแม่ง มันเป็นการพูดเป็นบทสนทนาที่แบบว่ามันไม่ได้มองคน เป็นระดับเดียวกันเลยอะมันมองแบบตัวมันนี่คือนี่กูนี่สูงสุดแต่ไอ้พวกผู้ลี้ภัยนี่อยู่ชั้นแบบ ยิ่งกว่ารากหญ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ามากพออะไรเงี้ยซีนสุดท้ายอ่ะซีน EP สุดท้ายอ่ะแบบ มันได้ตัวน้อง ผู้ลี้ภัยที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ไปเนาะคือไอ้เลือดของเด็กคนเนี้ยเสือกแบบ มีเซลล์ที่เข้ากันกับของตัวเองได้อะไรเงี้ยก็เลยต้องการเขาเป็นพิเศษ ก็เลยมาลักพาตัวมาจับตัวเขาไปแล้วก็ไปถ่ายเลือดกันก็คือนั่นแหละ แล้วแบบ อีหมออ่ะเหมือนไม่ใช่หมอสิหรือใครวะ จำไม่ได้อ่ะมันถามไอ้เฮียเนี่ยว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นการส่งเลือดโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีอาการนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันตอบเข้าไปว่านี่เดี๋ยวกูขึ้นรูปเลย มึงมันตอบเข้าไปว่าแปลกๆนิดนึงสงสัยเป็นเลือดจากพวกผู้ลี้ภัยมั้งเลยรู้สึกแบบนี้ ไอสัตว์ไอสัตว์ ต้องการเลือดเขาแต่ยังมาแบบบูลลี่เหี้ยกู เหี้ย EP สุดท้ายนี่แบบยิงกันสนุกสนานเลยแบบใครชอบแนวแอคชั่นที่แบบเป็นอาวุธสงครามอะไรเงี้ยมันดูเหมือนแบบเหมือนเกมอะมึงยิ่งไอตอนที่เขาคัดเลือกไอ คนส่งของอะอู้อันนั้นเหมือนเกมแบบ สนุกมากแบบภาพดี CG ดีชิบหายแบบแค่เข้ามาดูงาน CG กูว่าคุ้มแล้วอะ production แบบยังกับหนัง ทางโซนยุโรปอะอันนี้แล้วแต่คนนะคะแต่อันนี้แบบความเห็นส่วนตัวของฉันแบบฉันว่ามันได้เลยอะมันเนียนกริบเลยแบบ CG ดีมากซึ่งถ้าถามว่าเนียนยังไงอะเหรอถ้าทุกคนได้ดูนะก็จะเห็นว่ามันจะมีบางซีนที่พี่พระเอกเรา สูบบุหรี่ แล้ว กูก็ไปตามอ่านมาเนาะก่อนที่จะมา ดูอ่ะเราแค่เข้าแท็กใน Twitter อะไรเงี้ยมันก็มีคนมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วอะฉากที่พี่พระเอกสูบบุหรี่อะมันไม่ได้สูบจริงมึงมันคือ CG มันคือทำจากคอมพิวเตอร์เพราะว่าด้วยที่ใครหลายๆคนก็น่าจะทราบนะคะว่าพี่คิมอูบินเนี่ยมีปัญหาสุขภาพเขาเพิ่งหายมาอะไรอย่างเงี้ย ผู้กำกับก็เลยไม่อยากให้เสี่ยงทั้งที่ตัวพี่เขาอะพร้อมเลยนะที่จะแบบผมถ่ายทำให้ได้นะฉากสูบบุหรี่สูบจริงได้อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบผู้กำกับเขาก็น่ารักมากเขา save นักแสดงนะคะเขาใช้คอมพิวเตอร์มาซึ่งกูอึ้งมากแบบถ้ากูไม่ได้ ไม่รู้ก็จะไม่รู้เลยว่ามันคือ CG อ่ะ แฟนคลับพี่แกแบบสบายใจได้เลยนะว่าแบบพี่เขาไม่ได้แบบมีปัญหาแน่นอนเพราะว่ามันคือ CG อ่ะซึ่งแบบเนียนอยู่ถึงควันมันจะดูลอยๆนิดนึงแต่แบบณตอนนั้นน่ะมันไม่มีใครคิดหรอกว่ามันเป็นของปลอมอ่ะมึงกูก็งงตัวเองที่ทำไมกูไม่ดูตอนมัน on air เพราะว่าแบบ เนี่ยพอมาส่องอ่ะมันไม่ได้ติดอันดับหนึ่งของแต่ละประเทศนะเว้ยตอนที่มัน on air มัน on ช่วงเดือนพฤษภาปีเนี้ยแต่มันติดอันดับที่2ของโลกอะมึงเรื่องเนี้ย พี่แกก็แสดงแบบก็ไม่ต้องพูดถึงนะเรื่องการแสดงอ่ะไอ้ feel แบบเย็นชาหน้านิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดเยอะเจ็บคอเปิดประตูมายิงปังปังปังแบบสะใจสัตว์แบบ <laughs> กูชอบแบบไม่ต้องพูดเยอะกูทุบเลยให้มันแล้วมึงจะบอกกูไหมที่กูถามเนี่ย mood tone ในเรื่องมันก็จะเป็นแบบ เหมือน Hunger Game อะสำหรับกูอะมันจะแบบนั่นแหละแบ่งเขตแดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องต่อสู้เพื่ออยู่รอดอะไรแบบเนี้ย feel นั้นซึ่งพอดูจบแล้วเรารู้สึกว่ามัน relate กับชีวิต คนอยู่นะโดยเฉพาะคนบางประเทศแถวเนี้ยที่แบบ มันเกิดการไม่โปร่งใสในการบริหารประเทศที่อยู่ๆผู้นำเสือกมามีอะไรกับนัก เขาเรียกอะไรว่าผู้นำประเทศเสือกไปแบบมีนอกมีในกับนายทุนอะไรอย่างเงี้ยมัน นะมัน relate อยู่นะ แบบหาประโยชน์ เข้าแต่กระเป๋าตัวเองให้แต่ครอบครัวตัวเองคนอื่นจะตายหาจะยังไงก็ช่างแม่มันไม่ใช่ครอบครัวกูอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆยัง <laughs> ซึ่งกูแอบคิดเหมือนกันนะว่าแบบโอ้ถ้าโลกมันดำเนินชีวิตอยู่ได้จนถึงปี 2071 มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้อะแบบนั่นแหละแบบ เป็นภัยพิบัติแล้วก็ต้องแบบอยู่แย่งกันอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็แอบคิดอะขำๆ ตอนจบก็จบดีจบเคลียร์ค่ะ แต่ก็ใจก็อยากให้มันมีซีซั่น2เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำไหม แต่ถ้าทำก็พร้อมจะ stream พร้อมที่จะดูแน่นอน เพราะว่ากูรู้สึกว่าดีอะแค่แบบเข้าไปเสพงานศิลป์ก็เลิศแล้วอะแบบ มันดีจริงๆ ทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดูอะก็นั่นแหละค่ะ Black Knight อัศวินดำของดิฉัน มันก็มี 6 ตอนนะจ๊ะใน Netflix ดูได้นะตอนนี้เลย เพราะว่า นั่นแหละมันสนุกแบบ แอคชั่นไซไฟอ่ะ มาเลยใครที่แบบ feel Hunger Game feel Maze Runner อะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบแนวแนวนั้นน่ะเนี่ยเรื่องเนี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ มันเอามาจากเว็บตูนนะทุกคนมันก็จะเลยแบบมีความเบียวบ้างนิดนึงอะไรที่แบบดูล้ำๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่ก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าแบบมันเป็นโลกอนาคตแบบอันไกลโพ้นอะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในโลกนั้นเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ อุ้ยตายห่า6 ตอนกูเล่าไปเกือบครึ่งชั่วโมง เพิ่งดูจบมันเลยแบบพรั่งพรูมากแต่สนุกสนุกจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะกับ Black Knight พ่อหนุ่มอัศวินดำฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะ Netflix เข้าดูได้นะตอนนี้เลย6 ตอน ตอนเราไม่ถึงชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ